ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปอก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะในการดูแลรักษาขนตาหลังการต่อขนตานะคะ จะบอกว่าหลายคนนะคะก็คือต่อขนตามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหลุดร่วงเร็วจัง 2-3 อาทิตย์ก็คือหลุดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาแชร์เทคนิคนะคะในการแบบว่าดูแลรักษาขนตาของเรานะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าหลุดก่อนวัยอันควรนะคะ งั้นถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็จะมีร้านมาแนะนำนะคะเพื่อนร้านที่ไปต่อขนตานะคะก็คือ Claire นะคะ Claire by SLC นะคะ จะบอกว่าชอบที่นี่นะคะ เพราะว่าขนตาของเขานะคะ เป็นขนตาที่แบบดูธรรมชาติ เลียนแบบขนตาจริงของคนมากที่สุดนะคะ มีน้ำหนักเบาไม่อุ้มน้ำนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาใส่ไปแล้วอ่ะมันไม่เงาไม่ดูเป็นพลาสติกนะคะ และสิ่งที่ชอบอย่างนะคะก็คือกาวของ Claire by SLC นะคะ จะบอกว่าตอนต่อขนตาคือไม่แสบตาไม่ระคายเคืองตาเลยนะคะ ก็มาแนะนำนะคะร้านต่อขนตาที่ปอชอบนะคะเผื่อใครนะคะจะไปต่อตามกันนะคะ แล้วก็มาถึงนะคะการปฏิบัติแล้วก็ข้อห้ามนะคะเพื่อนข้อห้ามอย่างแรกนะคะก็คือหลังการต่อขนตานะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ คือห้ามโดนน้ำนะคะ เพื่อนกาวของเรานะคะ ก็จะหลุดนะคะ ถ้าใครไปโดนน้ำนะคะ แต่ปอมีเทคนิคมาบอกนะคะ ก็คือเปาจะไม่โดนน้ำนะคะ2 วันค่ะเพื่อนคือ 48 ชั่วโมง คือปอจะไม่โดนน้ำเลย เวลาปอล้างหน้าใช่ไหมก็คือจะล้างแบบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนคือเราจะไม่โดนตายนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันชัวร์กว่าเพื่อนๆคือ 6-8 ชั่วโมงไม่รู้กาวจะแห้งจริง ๆ หรือเปล่า คือปอทิ้งไว้เลย2 วันนะคะ ก็คือล้างหน้าแบบไม่โดนตานะคะ ไม่รู้หลังจากคลิปนี้ on มีใครทำตามก็คอมเมนต์กันมานะจ๊ะ ข้อห้ามต่อไปนะคะก็คือเราห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น oil นะคะเพื่อนไม่ว่าจะเป็น cleansing oil หรือจะเป็นแบบว่าที่เช็ดหน้าหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ oil นะคะเพื่อนหรือแบบผลิตภัณฑ์แบบว่าน้ำตบหน้าหรือเซรั่มอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ oil คือเราไม่ควรจะเอามาทาบริเวณดวงตานะคะ เพราะว่า oil เนี่ยคือมันจะแบบว่าทำให้ขนตาเราหลุดร่วงไปได้นะคะ trick ของปอนะคะก็คือใช้ micellar water แทน cleansing oil นะคะ จะบอกว่ามันดีกว่าจริงๆนะคะเพื่อนเพราะว่า cleansing water เนี่ยมันจะบอกว่าไม่ทำลายขนตาของเรานะคะ ข้อห้ามต่อไปนะคะก็ไม่ควรใช้เครื่องสำอางที่เป็น waterproof นะคะเพื่อนเพราะว่าการที่บอกว่าใช้เครื่องสำอาง waterproof ใช่ไหมแล้วก็คือล้างยากล้างเย็น เราก็ต้องไปขยี้ขนตาใช่ไหมขนตาก็คือจะหลุดร่วงนะคะ trick ของปอนะคะบริเวณดวงตานะคะปอก็ใช้เครื่องสำอางที่แบบว่าไม่กันน้ำนะคะ เพื่อนก็จะดีต่อขนตาของเรานะคะ แต่จะบอกว่าต่อขนตามาแล้วอะแต่งตาน้อยมากๆนะคะ เพื่อนก็คือแบบว่าแทบจะไม่ต้องแต่งตาเลย แล้วก็แบบว่ารักษาขนตาไปได้นานๆนะคะ ข้อห้ามต่อไปนะคะก็คือห้ามดัดขนตาหรือปัดมาสคาร่านะคะเพื่อนเพราะว่าการดัดขนตานะคะ จะทำให้ขนตาแบบว่าที่เราต่อมากับขนตาจริงอ่ะมันแยกชั้นกันนะคะเพื่อนแล้วก็มาสคาร่านะคะแล้วก็ไม่ควรปัด เพราะว่าเราก็ต้องไปชงไปเช็ดอะเนาะทำให้ขนตาหลุดร่วงได้นะคะ ข้อห้ามอย่างต่อไปนะคะ ก็ควรห้ามใช้สำลีในการเช็ดหน้านะคะเพื่อนเพราะว่าสำลีนะคะก็มีขนขนนะเพื่อนมันอาจจะไปติดซอกขนตาใช่ไหมทำให้ขนตาของเราหลุดร่วงได้นะคะ ข้อห้ามสุดท้ายนะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปขยี้ตานะคะเพื่อนขยี้ตาเลยสมมติเราแบบคันๆใช่ไหมแล้วแค่แบบว่าสะกิดสะกิดนิดเดียวนะคะเพื่อนเพราะว่าการขยี้ตานะคะ ก็จะทำให้ขนตาของเราหลุดร่วงอีกได้นะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะสำหรับของปอนะคะ คือหลังจากอาบน้ำนะคะปอก็ซับขนตาให้แห้งก่อนนะคะเพื่อนคือแบบว่าซับอย่างแรกเลยเพราะว่าอยากให้ขนตาแบบแห้งสนิทนะคะ แล้วก็ใช้หวีแบบนี้นะคะเพื่อนหวีขนตานะคะ ให้ขนตามันเรียงเส้นไม่พันกันนะคะ ส่วนวันไหนนะคะที่ปอแต่งหน้าหนักๆนะคะปอใช้ cotton bud กับ micellar water นะคะ เช็ดบริเวณรอบดวงตาแทนนะคะเพื่อนไม่ควรใช้สำลีนะจ๊ะเพราะว่าสำลีจะติดขนตาได้นะคะ จะบอกว่าง่ายมากๆใช่ไหมคะกับเทคนิคที่ปอมาแชร์กันนะคะ ในการดูแลรักษาขนตานะคะ จะบอกว่าไปทำกันนะจ๊ะขนตาของเราก็จะอยู่ยาวนานแบบเปานะคะ แล้วก็จบเรียบร้อยนะคะ กับการที่ปอมาแชร์เทคนิคในการดูแลขนตาหลังจากการต่อขนตานะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะเอาเทคนิคไปใช้กันนะคะ ถ้าใครไม่ห้องใส่นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่างแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครไม่ subscribe นะคะ ก็ช่วย subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ วันนี้ไปแล้วนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ